เออเพิ่นเฮ็ดทางจ้าเฮ็ดทางไปมันจาเด้อ ว่าทางงามงามกำลังเออเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้าง ทันสมัยแล้ว สร้างใบใบเดียเอออยู่กลางถนน ทางไปมันจาทางไปอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่น นะ เดี๋ยวมาไปเที่ยวเด้อจ้าเด้อไปเที่ยวนำกันเด้อ อืมมาถ่ายให้เบิ่งดู เฮ็ดทางจดกันแล้ว บ้านนอกบ้านนาเราเจริญแล้วเดี๋ยวนี้ ทางเข้าอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่น เฮ็ดทางเด้อจ้าเด้อเฮ็ดทางบาริเออร์ บาริเออร์งามงาม ทางสะดวกสบายแล้วบัดนี้เรา สะดวกสบายแล้วจ้า อันนี้ก็ใกล้จะถึงบ้านกอกแล้วเด้อจ้าเด้อบ้านกอกบ้านเต่านั่นล่ะ อืม ใกล้จะถึงแล้วยามมื้อเช้าก็รถบ่รวยรวยอืม เฮ็ดยาวเลยจากบ้านป้าผูมาฮอดบ้าน ใกล้ฮอดบ้านกอกพู้นล่ะโอ้เฮ็ดดีคัก อืมงามอีหลี แหน่ สองฝั่ง อืม พู้นล่ะกำลังสิเฮ็ดถึงมันนี่บ้านกอกนี่ นี่ถึงบ้านกอกแล้วจ้ะนี่บ้านกอก นี่บ้านกอกเด้อจ้ะเด้อ บ้านเต่า ใกล้ถึงมันจาแล้ว รถก็แล่นรวยรวยรวย นี่ก็โรงเรียนบ้านกอกจ้ะโรงเรียนบ้านกอก โรงเรียนบ้านกอก โอ้ยเจริญแล้วเนาะ หมู่หมู่บ้านตรงนั้น เจริญเจริญแล้ว ก็สิใกล้เข้ามันจาแล้วจ้านี่บ้านกอกแล้วก็เป็นมันจาแล้วเด้อบัดนี้เด้อ อำตลาดมันจาอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่น รถทุกชนิดที่แล่นผ่านเด้อจ้าเด้อ ใกล้สิฮอดมันจาแล้วก็บ่ไกลดอกจากบ้านฮอดมันจานี่ก็ประมาณหกเจ็ดโล อืม ก็พากันมาตลาดนี่ล่ะ ไปขอนแก่นก็หลายโลอยู่ อืม ฮอดมันจาก็บ่หลายโลดอกจ้า มื้อนี้จักน้ำสิท่วมบ่สิท่วมมายามอำเภอมันจานี่จักว่าน้ำสิท่วมหรือบ่ ฝนมันก็ตกมันก็เซาตก เมื่อวานตกเบิดมื้ออืม ย้านท่วมถนนมันจาอยู่ เดี๋ยวก็สิได้เบิ่งดอกจ้าว่ามันท่วมบ่ท่วมเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวก็เห็นแล้วนี่ตลาดมันจาเข้ามาแล้วเด้อจ้าเด้อเขตมัญจาคีรี อืมเขตตลาด ใกล้สิใกล้แล้วใกล้แล้ว เออทางก็ทางสี่เลนพู้นเดะทางเข้ามันจา สี่เลนเบิดแล้วจนฮอดจดขอนแก่น อืม ก็เฮ็ด กำลังสิฮอดสิถึงแล้ว เออเนี่ยเข้ามันจาแล้วจ้าปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันบางจาก เซเว่นมีสองสามเซเว่นพู้นเดะมัญจาคีรี อืมพู้นล่ะ สามเซเว่น นี่เขาน้ำมันตาหอยเด้อจ้าเออ เข้ามันจาแล้ว เขตมันจา มัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นเข้าเขตมันจาแล้วนะคะ มันจาก็เจริญเรื่อยๆ นี่ก็รถติดไฟแดง นี่ก็ร้านผลไม้หลายร้านอยู่จ้าผลไม้ร้านเปิดร้านบ่เปิด อืม นี่ก็ร้านบักแตงโม นี่ก็เข้าห้างบิ๊กมอลล์ห้างเก่าๆจักหน่อยดอกมันโดนแล้วห้างก็ได้ อ่า มออ่าแค่นี้ล่ะจ้าบ๊ายบายขอบคุณนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อคลิปหน้าสิมานะคะมาอยู่ดีมีแรงสวัสดีจ้า